พุฒจุ๋ยเผยชื่อลูกสาวในท้องไม่นึกน้องพีเจตั้งให้เองค่ะ นับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่สัปดาห์แล้วสำหรับว่าที่คุณแม่ลูกสองจุ๋ยวรัทยาที่คลอดลูกสาวออกมาลืมตาดูโลกกว้าง เป็นโซ่ทองคล้องใจ ให้กับสามีหนุ่มพุฒพุทธิชัยอีกคนค่ะ ล่าสุดจุ๋ยวรัทยาได้อุ้มท้องแก่ใกล้คลอด ควงแขนหนุ่มพุฒและลูกชายน้องพีเจออกงานอีเวนต์พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวค่ะโดยพุฒจุ๋ยได้เผยอีกว่า น้องพีเจถึงแม้จะอายุเท่านี้แต่กลับเป็นเด็กที่ละมุนมาก ที่สำคัญยังตั้งชื่อน้องสาวไว้รอแล้ว เขาเป็นเด็กละมุนชอบหอมท้อง เขาจะพูดว่าจูจูในนี้ แต่ว่าชื่อนี้กลายเป็นชื่อจีน เลยบอกว่า อากง คุณพ่อของพุฒว่าพีเจเรียกน้องว่าจูจู อากงเลยตั้งให้ว่าเหมยจูที่แปลว่าไข่มุก เลยมีชื่อจีนไปเลยทีเดียวค่ะซึ่งเขาตั้งของเขาเองตั้งแต่เริ่มท้อง เราแค่ถามว่าน้องชื่ออะไร เขาจะตอบว่าจูจู ส่วนชื่อจริงมันต้องมาพร้อมกับวันที่คลอด บวกกับเวลาคลอดด้วยค่ะ